สวัสดีค่ะเจอกันกับต้าอีกแล้วนะคะในช่อง Keetar Studio นะคะ โอเควันนี้ต้าก็มี 5 หัวข้อนะคะคำถามสุดฮิตเลยนะคะที่ทุกคนนะคะสงสัยว่าเพราะอะไรทำไมยังไงนะคะเกี่ยวกับเงินเยียวยา 5,000 บาทนี้นะคะเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องกีตาร์เป็นครั้งแรกนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Keetar Studio นะคะโอเคเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะคะ5ข้อนะคะ ข้อที่ 1 รอตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมเมื่อไหร่จะตรวจสอบข้อมูลเสร็จสักทีรอนานมากแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นคำถามนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันคำตอบกันเลยนะคะ ค่ะคำตอบก็มีอยู่ว่ากระทรวงการคลังน่ะและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะได้พยายามเร่งกระบวนการตรวจสอบและ คัดกรองผู้ลงทะเบียนกว่า 27 ล้านคนนะคะเพื่อให้เงินเยียวยาเนี่ยมาถึงผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างเร็วที่สุดนะคะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะระบบ แจ้งผลการตรวจสอบสิทธิ์ผ่านทาง SMS นะคะก็จะส่งไปยังเบอร์มือถือนะคะแล้วก็อีเมลที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้ได้โดยเร็วที่สุดนะคะอันนี้ก็คือเป็นคำตอบจากกระทรวงการคลังนะคะ ค่ะคำถามที่2นะคะลงทะเบียนไว้ตั้งแต่วันที่ 28 มีนาคม แต่ขึ้นสถานะว่ารอตรวจสอบไม่บอกเลยว่าต้องทำอย่างไร ไปฟังคำตอบเลยค่ะ ค่ะคำตอบนะคะกรณีผู้ที่ลงทะเบียนตรวจสอบสถานะผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันและปรากฏสถานะว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบซึ่งก็แปลว่าระบบอยู่ระหว่างการตรวจสอบและคัดกรองข้อมูลของผู้ลงทะเบียนผู้ลงทะเบียนยังไม่ต้องดำเนินการใดๆแต่ต้าขอแนะนำนะคะให้เข้าไปตรวจสอบ ผลนะคะตรวจสอบสถานะอยู่เรื่อยๆนะคะเราจะได้ทราบข้อมูลนะคะเราจะได้ทราบว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่านะคะ คำถามที่ 3 มีคนลงทะเบียนตั้ง 27 ล้านคนแจกไปแค่ 3.2 ล้านคนแล้วเราจะรอนานแค่ไหนเราถึงจะทราบผล ไปฟังคำตอบกันเลยค่ะ ค่ะ คำตอบนะคะก็เนื่องจากมีคนที่ลงทะเบียนมากถึง 27 ล้านคนเลยทีเดียวนะคะเขาก็มีการโอนเงินนะคะเนื่องจากเขาจะหยุดทุกวันหยุดราชการนะคะวันเสาร์วันที่จะไม่มีการโอนเงินนะคะ ก็ ซึ่งนะคะการจ่ายเงินน่ะให้กับผู้ลงทะเบียนไปแล้วนะคะ 3.2 ล้านคนและมีกำหนดจะจ่ายในวันที่ 20-21 เมษายนอีก 900,000 คนนะคะรวมเป็นทั้งสิ้นนะคะ 4.1 ล้านคนคิดเป็นเงินกว่า 20,000 ล้านบาทนะคะเขาบอกว่าการตรวจสอบและก็คัดกรองผู้ลงทะเบียนแต่ละคนจะใช้ระยะเวลามากน้อยไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับการ ความสมบูรณ์ความถูกต้องของข้อมูลตามบัตรประชาชนของผู้ที่ลงทะเบียนการประกอบอาชีพซึ่งผู้ลงทะเบียนได้ระบุซึ่งต้องนำไปตรวจสอบกับข้อมูลฐานข้อมูลของหน่วยงานรัฐ หน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะเพื่อให้มั่นใจว่างบประมาณของแผ่นดินที่รัฐบาลได้จัดสรรมาเนี่ยตกถึงมือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจริงหรือไม่นะคะ และอีกอย่างหนึ่งหลังจากนั้นนะคะเขาก็จะมีระบบนะคะแจ้งผลการตรวจสอบสิทธิ์ผ่านทาง SMS ไปยังเบอร์โทรศัพท์มือถือแล้วก็อีเมลที่ท่านลงทะเบียนไว้ให้เร็วที่สุดนะคะอันนี้ก็จะเป็นคำตอบนะคะ ค่ะคำถามที่4นะคะเขาบอกว่าสังเกตว่าทำไมคนที่ลงทะเบียนหลังๆทำไมถึงผ่านเกณฑ์ก่อนคนที่ลงทะเบียนก่อน ซึ่งคนที่ลงทะเบียนก่อนก็จะขึ้นสถานะว่ากำลังตรวจสอบข้อมูลเป็นเพราะเหตุใดเดี๋ยวเราไปฟังคำตอบกันเลยค่ะ ค่ะคำตอบก็จะคล้ายๆกับข้อที่3นะคะก็คือเนื่องจากนะคะการตรวจสอบและระบบคัดกรองข้อมูลนะคะ ของผู้ลงทะเบียนแต่ละคนน่ะใช้ระยะเวลามากน้อยไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับความถูกต้องนะคะของข้อมูลตามบัตรประชาชนของผู้ที่ลงทะเบียนนะคะเราก็คือทาง กรมการคลังนะคะก็จะมีการ มั่นใจว่างบประมาณที่เขาได้เอามาจัดสรรให้เนี่ยตกถึงมือผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างแท้จริงหรือไม่นะคะหลังจากนั้นนะคะเขาก็ให้รอ SMS นะคะแจ้งไปยังเบอร์มือถือแล้วก็อีเมลที่ท่านได้ลงทะเบียนนะคะอันนี้ก็จะเป็นคำตอบ ข้อสุดท้ายข้อที่5คำถามนะคะสถานะที่รอตรวจสอบคือไม่ได้แล้วใช่ไหม ในเมื่อแจกไปครบ3รอบแล้วครบ3ล้านคนแล้ว ไม่ได้จริงหรือ คำตอบนะคะก็คือกรณีที่มีผู้ลงทะเบียนที่ตรวจสอบสถานะปรากฏว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบเนี่ยซึ่งแปลว่าระบบอยู่ในระหว่างการตรวจสอบและก็คัดกรองข้อมูลของผู้ที่ลงทะเบียนนะคะไม่ได้แปลว่าเราไม่ได้รับสิทธิ์นะคะไม่ได้แปลว่าเราไม่ได้รับสิทธิ์หากกรณีนะคะที่เราไม่ได้รับสิทธิ์นะคะเขาจะส่ง SMS ไปหาเราแล้วก็จะแจ้งไปยังเบอร์มือถือเราว่าเราไม่ได้รับสิทธิ์นะคะหากตรวจสอบ แล้วนะคะว่าเราไม่ได้รับสิทธิ์นะคะเขาก็จะแสดงเหตุผลว่าคุณไม่ได้เพราะเหตุผลอะไรนะคะ นี่ก็เป็น 5 ข้อนะคะที่หลายๆคนนะคะสงสัยแล้วก็สอบถามมาอยู่เรื่อยๆนะคะตาก็เอามาคลายข้อสงสัยให้กับทุกคนแล้วนะคะแล้วก็ข่าวดีที่แจ้งไปเมื่อวานคลิปที่ผ่านมานะคะก็คือทางครม.นะคะไฟเขียวได้ขยายวงเงินนะคะขยาย เพิ่มยอดผู้ที่จะได้รับเงินเยียวยานะคะเพิ่มขึ้นมาจาก9ล้านคนเป็น14ล้านคนนะคะเขาก็เพิ่มขึ้นมาอีก5ล้านคนเลยทีเดียวนะคะยังไงก็รอ SS นะคะยังไงก็ตรวจสอบสถานะอยู่เรื่อยๆนะคะว่าเราจะได้รับเงินวันไหนนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมช่อง Keetar Studio นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอขอบคุณค่ะ